สวัสดีค่ะ สอบถามเรื่องสั่งซื้อไปสักครู่ให้กับน้องแมวป่วยเป็นลูคีเมีย แต่ไม่รู้น้ำหนักลดลงอีกหรือเปล่า วิธีทานหรือใช้รายละเอียดมีในโบชัวด้วยครับ สำคัญเลยคือทำอะไรนอกเหนือจากที่บอกในกล่องบอกด้วยครับ ไม่งั้นน้องจะทรุดลงและแย่ได้ ดีใจด้วยครับที่ทานมะโฮทัน อาการเริ่มหนักนะครับ ใช่ค่ะ ดีว่าให้ทานไวแล้วก็ทานได้เอง เพราะตอนหมอบอกน้องเหลืองไปหมดแล้วอาจจะไม่ไหว คุณโอมคะ ขอปรึกษาเรื่องการให้มะโฮแมวอีกจัวอายุ 10 ปีเป็นโรคไตค่ะ น้องเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านวันนี้ อาการคือค่าไตสูงไม่ค่อยทานอาหาร แต่ยังฉี่ยังอือได้ปกติค่ะ ยังไม่อาเจียน กินมะโฮสิครับค่าไตจะได้ปกติ ถ้ารีบกินยิ่งหายไวนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่ครับ 6 กิโลค่ะ ตัวเล็กที่เป็นลูคีเมียตอนนี้น้ำหนักเพิ่มอ้วนขึ้นบวกกับตรวจเลือดรอบที่แล้วดีขึ้นค่ะ น้องยังกินเจลบวกกับอาหารตัวเองทุกวันร่าเริงแจ่มใสมากค่ะ เปลี่ยนอาหารเป็นปรุงเองจากธรรมชาติจะดีที่สุดครับ น้องแมวสบายดีนะครับ น้องที่เป็นโรคไตตรวจเลือดค่าไตปกติแล้วค่ะ น้องลูคีเมียร่าเริงกินข้าวปกติแต่ยังตัวซีดซีดอยู่ค่ะ สุดยอดมากครับ ซีดนี้ทานได้กี่เดือนแล้วนะครับ วันที่ 9 เดือนมิถุนายนค่ะ แต่ไม่ถึงกับซีดมากค่ะ จมูกยังชมพูอยู่ น้องจะค่อยๆฟื้นตัวจนเห็นชัดเอง ไม่ปล่อยออกข้างนอกค่ะ อยู่ในบ้านอย่างเดียวกินมะโฮบวกกับอาหารได้ปกติค่ะ ตอนนั้นยังไม่กินมะโฮใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ น้องอยู่โรงพยาบาล1 อาทิตย์เติมน้ำเกลือตลอดแต่ค่าไตไม่ลงเลย หมอเลยให้กลับบ้านค่ะ พอกลับบ้านวันแรกก็ปรึกษาคุณโอม เรื่องทานมะโฮ ตรวจเลือดอีก1 อาทิตย์ถัดไปค่าไตลดมาปกติหมอก็ตกใจค่ะ ร่างกายน้องตอบสนองกับมะโฮได้ดีมากค่ะ ถ้าไตไม่หนักจริงๆจะกลับมาทำงานปกติครับ